ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าสูงๆ นั่นคือเป็นต้นใบม่อนเด้อจ้ะ ต้นมัลเบอร์รี่ มันสูงคัก แต่ว่ามันคือบ่ออกหน่วยให้กิน มันคือบ่ออกดอกออกพวง แต่ว่ามื้อนี้มันสูงคักโพด ข้อยจะไปตัดมันจ้ะ เดี๋ยวเราไปตัดมัน ณ บัดนาว มาดูผลงานเจ้าของที่ตัดไปแล้วจ้ะ เป็นต้นมัลเบอร์รี่ เห็นแต่กิ่ง <laughs> ตัดแล้ว มื้อวาน มือพองเลยจ้ะ มือพองเลย ตัดบ่ทันได้ถึงโคนมันดอก มีแต่กิ่ง เห็นนะ โล่งแล้ว อันนี้ก็โล่ง ดูต้นไม้ตอนเช้าๆ นะคะ อันนั้นคือต้นมันปูนะคะ ใบย่านาง อันนั้นเป็นกล้วยเล็บมือนาง อันนั้นเป็นต้นอะไรคะ ต้นขนุน ตัดเกลี้ยงเลยค่ะ น้ำนะคะ ริมหน้าต่าง ชมต้นไม้ริมหน้าต่าง อันนี้ต้นคะน้าชยา อันนี้เราก็ปลูกเพิ่มนะคะ ให้มันขึ้นตรงหน้าต่างจ้ะ เวลาเปิดหน้าต่างมาเก็บผัก มันจะได้เก็บง่าย ขี้คร้านลงไปข้างล่าง นี่จ้ะ อันนี้เป็นเครือตดหมานะคะ เครือตดหมา ต่างจังหวัดเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดข้าวปงข้าวพอง ข้อยเอามาปลูก ฮากมันทะลุกระถางลงดินแล้วจ้ะ เครือตดหมา เอามาต้มดื่มนะคะ สรรพคุณเยอะมาก ดูใน Google ได้ค่ะ เอาน้ำลงใส่ถังให้มันเต็มถัง เวลาออกไปข้างนอก ปลูกต้นไม้พรวนดินกะล้างไม้ล้างมือจ้ะ วันนี้มาดูผลงาน ปีนขึ้นไป เอาเลื่อยตัดจ้ะ เอาเลื่อยตัดมันจั่งตัดลงได้ มันก็จะตกลงไปนอกกำแพง ลากออกไปนอกกำแพงจ้ะ แล้วก็ฟันๆ แต่ว่าผลงานก็คือ ทายาหม่องหมดโตเลย เพราะว่าเก็บคิง <laughs> โดนๆ โดนๆ จะไปเฮ็ดแบบนี้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีคลิปปังๆ กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ